ครับผม
เป็นไงบ้างกับหนังเรื่องใหม่
ครับ ใช่
เรื่องแรก
เรื่องแรกเลยครับผมก็ตื่นเต้นมากครับก็เป็นผมก็เริ่มหันมาทำงานด้านการแสดงครับเพิ่งเริ่มเลยแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเล่นหนังเรื่องแรกด้วยนะครับแต่ว่ายากมากครับด้วยความที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เราต้องพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องแทบทั้งเรื่องเลยครับแล้วตัวเราเองเนี่ยพูดภาษาอีสานไม่ได้เลยใช่ตอนที่ไป casting ก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราเราจะได้เหรอนะครับแต่พอได้มาแล้วก็รู้สึกว่า กลัวเลยความรู้สึกแรกคือกลัวว่าเราจะถ่ายทอดความเป็นเป็นเป็นชาวอีสานเนี่ยได้ได้ไม่ถึงคนอีสานจริงๆเพราะว่าเหมือนเราเราได้รับบทตรงนี้เลยครับเป็นตัวแทนชาวอีสานเลยแต่ว่าพอได้เข้าไปทำงานแล้วผมก็ตั้งใจกับตัวบทอย่างอย่างเต็มที่เลยครับเพราะว่าเรารู้ว่าเรายังประสบการณ์น้อยแล้วก็ต้องต้องเรียนรู้เรื่องภาษาอีสานให้มันลงถึงถึงตัวแบบภาษาอีสานให้ได้มากที่สุดนะครับ
ใช้เวลาฝึกฝนนานไหมคะกับภาษาอีสานเนี่ย
ครับ ครับผม คือถามถามรอนี่คือน้อยมากครับเพราะว่าเหมือนตัวหนังเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเปิดเปิดกล้องถ่ายทำแล้วแต่ผมมีเวลาอยู่ประมาณสักเกือบสองอาทิตย์เนี่ยที่ต้องที่ต้องเรียนภาษาอีสานนะครับใช่กับกับ acting coach แต่ว่าคืออย่างอย่างในเรื่องเนี้ยพอผมไปไปถึงหน้างานเนี่ยผมก็จะเจอชาวอีสานแล้วก็เจอแบบว่าพี่เหลือเฟือเจอพี่ลุงเจอพี่เปรี้ยวที่เขาจะคอยคอยดูให้เราอยู่แล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันมันจะเพี้ยนนะหรือแบบนี้มันต้องเฮ้ยสูงหรือว่าต่ำแบบนี้ครับ
กดดันไหมคะกับหนังเรื่องแรก
กดดันไหมช่วงแรกกดดันครับเพราะว่าอย่างอย่างที่อย่างที่รอนบอกไปคือรอนไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันถ้าเล่นแบบนี้มันจะน้อยไปหรือมากไปประสบการณ์มันไม่ค่อยมีครับแต่พอแต่พอก็เรารู้ก็บอกตัวเองว่าทำเต็มที่แล้วกันออกมาเป็นยังไงก็ก็ยอมรับตามนั้นครับ
เหมือนตอนนี้แบบว่าทั้งหนังทั้งละครออกมาพร้อมๆกันเลย
ครับ ครับ ครับผมก็ผมว่ามันเป็นจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสมากกว่าครับผมเหมือนเหมือนผมก็ดีใจนะที่ที่ผลงานที่ที่เราทำเพราะเราตั้งใจครับเราก็อยากให้คนรู้ว่าเอ้ยตอนนี้เราทำอันนี้อยู่นะเราทำอันนี้อยู่คนจะได้ดูว่าเออ เคยเห็นรอนร้องเพลงและมาดูรอนรอนแสดงบ้างเงี้ยว่าจะเป็นยังไงใช่ครับด้วยจังหวะด้วยเลยด้วย
มันจะแบบว่า มันจะแบบว่าส่งผลแบบให้เราแบบเออมีกระแสดังขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
อืมก็อันนี้ผมว่ามันเป็นมันเป็นผลพลอยได้มากกว่าครับผมไม่ไม่ค่อยได้มองตรงนั้นเท่าไหร่แต่ผมจะมองว่าเออมีโอกาสได้ทำงานในในสิ่งที่เรารักครับแล้วก็ได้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 งานทำอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบเออดีใจแล้วก็กำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เพราะว่างานทางด้านการแสดงก็เป็นงานที่ผมผมสนใจอยู่เหมือนกันนะครับใช่ครับ
ด้วยความที่สมัยนี้หนังเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสานจะเยอะมากเรากลัวจะโดนเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ไหม
อืม ครับก็คือตัวเราเองไม่ไม่ไม่กลัวเรื่องนี้นะครับแต่เราอยากจะบอกว่าอย่างตัวตัวโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่พี่เก่งบอกคือพี่เก่งเตรียมงานมาแล้วเกือบสองปีเลยครับใช่เรื่องบทเรื่องหาตัวเรื่องเรื่องเรื่องคือเตรียมงานมานานแล้วครับก็เลยก็เลยไม่เราไม่ได้มองว่าจะไปเปรียบเทียบกับกับกับเรื่องอื่นหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นช่วงจังหวะมากกว่าที่มันบังเอิญว่ามีภาพยนตร์เรื่องอีสานหลายเรื่องเนี่ยแบบว่าแบบว่าเข้าโรงพร้อมกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้มองตรงนั้นเพราะว่าก็ทำของเราให้ดีที่สุดครับ
กลัวไหมคะว่าหนังเรื่องนี้จะไม่เปรี้ยงป้างเท่าที่เราตั้งใจไว้
อืมผมผมไม่ได้มองตรงตรงตรงเรื่องเรื่องนั้นเลยครับก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้กลัวเพราะว่าเราเราเรามองที่ว่าเออตัวผลงานอย่างภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันมันถ้าเกิดคนที่มาดูเนี่ยคงได้อะไรเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มันได้ความสนุกเพลิดเพลินแล้วแน่ๆแหละได้เป็นเป็นมุมมองอีกมิติหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันมันได้มันไม่ถึงขนาดอีสานแบบอีสานหนักหนักๆอะครับแต่ว่ามันจะได้กลิ่นอายความเป็นความน่ารักที่แบบเฮ้ย แง่มุมของชาวอีสานในประเทศไทยเนี่ยมันมีแบบนี้จริงๆนะอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงด้วยที่ที่ตัวละคร หนุ่มๆชาวอีสานเนี่ยมาพัฒนาตัวเองเพื่อให้แบบว่าสู้กับแบบชาวฝรั่งได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะได้หลายแง่มุมแล้วก็หลายมิติครับ
อ่ะเข้าข่าวหน่อย
ขอเข้าข่าวนิดนึง พอดีมีเว็บบอร์ดลงไว้ว่า
ครับ ครับผม
อ่ารอนมีปัญหากับนัททิวแล้วไปร้องไห้หลังเวที
อ๋อ
เป็นไง
<laughs> ไม่มีนะครับผมไม่มีครับผมว่าคืออย่างเรื่องอย่างเรื่องพี่นัททิวกับรอนอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบตั้งแต่ในบ้านแล้วไงที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ยก็คือเหมือนจะมีปัญหากันแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีอะไรครับด้วยความที่เหมือนจริงๆแล้วเราก็คือเราเกิดมาจากนักล่าฝันด้วยกันนะครับใช่ถามว่าสนิทกันไหมคือแน่นอนสนิทกันอยู่แล้วเพื่อนๆในเอฟอะครับเราจะคุยจะปรึกษาอะไรเงี้ยกันอยู่แล้วแต่เหมือนจะโดนจับจ้องมากกว่าใช่ครับจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่มีครับไม่มีไม่มีร้องไห้หลังเวทีใช่ไม่มี
พอได้ยินข่าวเราเคยไปปรึกษากับนัททิวไหมคะเรื่อง
<laughs> ครับ คือเหมือนมันมันก็ตั้งแต่ เอ เอฟ ห้าก็จะสามปีแล้วครับคือเหมือนเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีข่าวอย่างนี้มามันก็จะเป็นแนวนี้อีกแล้วเราก็จะแบบไม่ค่อยไม่ไม่ได้มันเหมือนแบบ เฉยๆแล้วอะเจอหน้าก็จะคุยเรื่องอื่นเรื่อยเปื่อยมากกว่าแบบเพื่อนๆเวลามาเจอกันอย่างเงี้ยครับไม่
รอน
ไม่ค่อยได้มาคุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
คิดว่าอะไรเป็นชนวนเหตุที่ทำให้คนถึงคิดแบบนี้คิดว่ารอนกับนัททิวไม่ถูกกัน
คนชอบคิดว่าเราเกาเหลากันอะไร
อืม
ผมว่าคงเป็นเกิดจากนี่แหละครับคงเป็นเรื่องตำแหน่งแหละครับแต่ที่หนึ่งที่สองไงครับแบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่มาตั้งแต่ เอ เอฟ ห้า แล้วที่แบบเฮ้ยที่หนึ่งที่สองอย่างเงี้ยแบบแต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะบอกว่าก็อยากให้อยากให้แบบเอ็นดูน้องๆทุกคนดีกว่าเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราก็ได้ได้ทำงานได้ผลงานให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ออกมาดูกันนะครับอยากให้ให้ดูติดติดตามตรงนี้ก็ก็บอกตรงนี้เลยคือไม่ได้ทะเลาะกันครับก็คือสนิทกันหมดครับ
เหมือนเหมือนเขาจะจับตามองที่รอนกับนัททิวมากกว่ารุ่นอื่น
ใช่ครับ ด้วย ด้วย ผมก็ไม่รู้เพราะว่าอะไรเหมือนกันนะด้วยด้วยด้วยคงเป็นอย่างอย่างที่ว่าแหละผมว่าคงจะเป็นเรื่องนี้แหละเรื่องตำแหน่งที่หนึ่งที่สองด้วยความที่ อืม <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจครับไม่รู้เหมือนกันนี่แต่แต่ผมว่าคงจะเป็นเรื่องนี้แหละเรื่องตำแหน่งมากกว่า
สรุปก็ไม่มีปัญหากันเนาะ
ครับ ไม่มีครับไม่มี
อืมอ่ะทีนี้
<laughs> ครับ
เอ่อมีข่าวอีกว่า
ครับ
อ่ามีหนังสือเกย์เขาตัดต่อเอา
อืม ใช่ครับ
เอาเอารูปเรา
ใช่ใช่เห็นแล้วครับ <laughs> ใช่ก็คือตัวผมเองก็คือตัวรูปเนี้ยที่มันจะเอาไปตัดต่อผมว่าคนที่เขาดูดูตามนิตยสารอยู่น่าจะรู้ว่าตัวรูปภาพเนี่ยผมถ่ายลงนิตยสารนะครับใช่แล้วก็ผมก็ไม่ไม่ถ่ายอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ไปลง เป็นไง
<laughs> ไม่ไม่ถ่ายอย่างนั้นอยู่แล้วใช่แล้วผมก็เลยไม่ไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่าก็มีมีพี่ๆนักแสดงดาราหลายคนที่ที่โดนแบบนี้ครับก็ผมว่าคนคนดูก็น่าจะมีแบบว่าวิจารณญาณที่รู้ว่า <laughs> ผมไม่ถ่ายอย่างนั้นอยู่แล้วครับใช่ก็เลยครับ
พอเรา อย่างนี้พอมีภาพออกไปแล้วมีคนติดต่อมาให้เราไปถ่ายไหม
คือถ้าเกิดภาพถ้าเกิดภาพช่วงแรกของตัวนี้ในสายวอลลุ่มอะครับที่แบบที่ที่แบบว่าถอดเสื้ออย่างเงี้ยก็มีเข้ามาบ้างครับแต่ว่าตัวผมเองบางทีผมก็เขินนะครับ <laughs> ก็ยังเด็กอยู่ก็รู้สึกว่าผมแต่ผมสนใจทางด้านแฟชั่นนะครับเรื่องเรื่องการถ่ายแบบแต่ว่า ผมก็มองว่าผมยังโตยังอะไรได้อีกกว่านี้ใช่ก็ยังยังไม่พร้อมเลยครับก็เอาไว้ก่อนแต่ว่า ไอ้ไอ้ที่มันมีแบบว่าโชว์ข้างล่างที่มันตัดต่อนั้นก็ไม่มีนะครับก็จะไม่ค่อยพูดถึงแต่ตัวผมเองจะเป็นคนแบบ ถ้ามันไม่ใช่อ่ะคนดูมันก็รู้แล้วอันเนี้ยก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่ไม่ซีเรียสนะครับใช่
ไม่คิดอยากจะฟ้องร้อง
อืมมันก็ผมว่า มันไม่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะตอนนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผลกระทบเยอะแต่ว่าผมก็ไม่ชอบนะครับที่ให้มันมีแบบนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดมันไม่มีได้มันก็ดีครับใช่ครับ
ได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางเจ้าของหนังสือไหมคะ
มีครับผมคุยกับที่ที่ก็ที่ที่บริษัทอยู่แล้วว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเงี้ยรูปนี้ต้องต้องทำยังไงอะไรเงี้ยก็ก็จะมีบ้างก็ผมเพิ่งเห็นนะครับก็เพิ่งเพิ่งคุยไปเองใช่เพราะว่าก็ตกใจเหมือนกันโอ้ยทำไมมีแบบว่าเอ้ยมาตัดต่ออะไรเงี้ยแต่คนดูคงจะรู้ครับใช่
แฟนคลับว่าไงมั้ง
แล้วเขาก็แบบเขาก็จะห่วงเราไงเขาก็จะมาอย่างนี้ไม่ได้นะลูกอย่างเงี้ย หนูมีลูกออกไปอย่างนี้ผู้ใหญ่ที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะแบบเขาก็จะห่วงเราว่าแล้วแล้วทำยังไงเนี่ยมีรูปอย่างนี้มันไม่ดีผมก็จะบอกว่าอ๋อผมคุยตลอดครับก็บอกแล้วว่าเออเป็นแบบนี้แต่ว่าคนดูคงจะรู้ว่าว่าผมไม่ถ่ายแบบนั้นอยู่แล้วครับ ง่ายครับ
แต่ว่าไปคุยกับทางฝ่ายนู้นเขาว่ายังไงมั้ง
ทางฝ่ายก็อันนี้คือเหมือนเหมือนผมก็ให้ให้พี่ที่ที่บริษัทนะครับ
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นตัวแทนใช่ก็คุยผมก็ยังยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างใช่ครับก็ยังคงให้พี่ๆเขาจัดการกันอยู่ครับ